ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องปราจีนบุรีสเตชันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รวมหัวรถจักรที่ใช้การอยู่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ และรถ อี วี พลังงานไฟฟ้านะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ รวมทั้งหลายๆหัวรถจักรนะครับที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาเป็นภาพนิ่งนะครับ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ เพิ่งฉีดวัคซีนมานะครับ ก็เลยออกไปไหนไม่ได้มากนะครับ ก็วันนี้ขอเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องปราจีนบุรีสเตชันนะครับ ขอขอบคุณครับ